สวัสดีครับ พี่นาคานะครับ
สวัสดีค่ะ น้องนาคีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของแพทย์แผนไทยกับหมอนวดไทยที่มาที่ไปของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ตามพี่นาคาและน้องนาคีกันมาเลยค่ะ การนวดแผนโบราณมีต้นตำรามาจากอินเดีย ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือมีมานานกว่า 2,500 ปี ผู้ค้นคิดริเริ่มการนวดแผนโบราณ เพื่อรักษาผู้ป่วยคือ หมอชีวกะโกมารภัจท่านหมอชีวกะ เป็นหมอประจำตัวของพระเจ้าพิมพิสาร และของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นหมอที่มีความสามารถในการรักษา อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ท่านมีลูกศิษย์มากมาย หลังจากที่ท่านเสียชีวิต ลูกศิษย์ทำการรักษาต่อ และเผยแพร่กว้างขวางออกจนถึงระดับนานาชาติ รวมทั้งประเทศไทย แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่า เข้ามาถึงเมืองไทยเมื่อใด
เมื่อเข้ามาถึงเมืองไทย ก็ถูกพัฒนาและปรับปรุง แก้ไขให้เข้ากับวัฒนธรรมของสังคมไทย จนเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานของไทย และถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันกล่าวถึงการนวดเพื่อรักษาโรคของไทยว่า ในกรุงสยามนั้น ถ้าใครป่วยไข้ลง ก็จะเริ่มทำเส้นสายยึด โดยให้ผู้ชำนาญในทางนี้ขึ้นไปบนหลัง แล้วใช้เท้าเหยียบ กล่าวกันว่า หญิงมีครรภ์มักใช้เด็กเหยียบเพื่อให้คลอดบุตรง่ายครับ
ในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 เมื่อครั้งย้ายราชธานี จากกรุงธนบุรีมาตั้งที่กรุงเทพทรงให้ปฏิสังขรณ์วัดโพขึ้นเป็นอารามหลวง และได้รวบรวมตำรายา ตำรานวด แล้วให้แสดงไว้ตามศาลาราย เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาโดยทั่วกันค่ะ รวมทั้งทรงโปรดให้ปั้น รูปปั้นฤาษีดัดตน 85 ซึ่งทำด้วยดีบุก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้ทรงให้หล่อใหม่เป็นโลหะ
และรวบรวมตำราการแพทย์แผนไทย และตำรานวดบันทึกไว้บนศิลาหินอ่อน 60 ภาพ แสดงไว้ตามศาลาลาย เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาและนำไปรักษาตัวเอง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปิดให้มีการสอนวิชาการแพทย์แผนไทย และแบ่งตำราการนวดเป็นภาควิชาหัตถศาสตร์ เรียกว่าตำรานวดฉบับหลวง
ในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้แบ่งการประกอบโรคศิลปะ ออกเป็นแผนปัจจุบันและแผนโบราณ โดยแบ่งแผนโบราณเป็น 4 สาขาได้แก่ สาขาเวชกรรมแผนโบราณ สาขาเภสัชกรรมแผนโบราณ สาขาผดุงครรภ์แผนโบราณ สาขานวดแผนโบราณ
ในปัจจุบันการนวดไทยแผนโบราณเป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะคะ การนวดแผนไทยได้มีการแบ่งออกเป็นสองสายคือ สายราชสำนัก
และสายเชลยศักดิ์
เฉลยศึก การนวดแบบสายราชสำนัก เป็นการนวดโดยใช้มือเท่านั้น ท่วงท่าที่ใช้ในการนวด มีความสุภาพเรียบร้อย และมีข้อกำหนดในการเรียนมากมาย เป็นการนวดที่ใช้ในระดับเจ้านายชั้นผู้ใหญ่
การนวดสายเชลยศักดิ์
เป็นการนวดที่ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนักในการนวด อีกทั้งยังสามารถใช้อวัยวะอื่นๆ นอกจากมือในการนวดได้เช่น ศอก เข่า เท้า เพื่อช่วยทุ่นแรงในการนวดได้ เป็นการนวดที่ใช้ในระดับชาวบ้าน
การนวดไทยแผนโบราณ เป็นศิลปะของศาสตร์ทางการบำบัดที่ทำให้ผู้คนมีสุขภาพดีขึ้น จึงควรเรียนรู้อย่างถูกวิธี และนำไปใช้อย่างถูกต้องนะครับ